อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ สองร้อยสี่สิบเก้า สร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง ระยะเวลาสองปีเกิดเรื่องราวมากมายเหลือเกิน ท้องทะเลผืนนี้เกิดเหตุการณ์ทรงพลานุภาพขึ้นอย่างฉับพลัน ทะเลสีครามกว้างใหญ่เกาะเงียบสงบ ไม่มีผู้เดชลายรังคุณเผิงได้ตั้งแต่ต้นจวบจนตอนนี้ ไม่มีผู้ใดได้เคล็ดวิชาล้ำค่าเช่นนั้นมาอย่างแท้จริง สองปีมานี้ไม่รู้ว่ามีผู้กล้ามากมายเท่าใดเร่งเดินทางมา จากนั้นก็จากไป ยิ่งกว่านั้นคือสิ่งมีชีวิตจำนวนมหาศาลตายไปทิ้งศพมากเหลือคณานับไว้ สิ่งมีชีวิตมากมายสู้จนตัวตายอยู่ในทะเลผืนนี้ ทะเลสีครามถูกย้อมจนแดงฉานอย่างรวดเร็ว เหล่าวีรชนมาแล้วจากไปเปลี่ยนกลุ่มแล้วกลุ่มเล่า กระทั่งวันนี้ข่าวคราวสะเทือนทั่วสี่ทิศอยากจะปิดบังก็ปิดไม่มิด ผู้กล้าที่มีปัญญามาต่างเผยโฉมหน้า ปรารถนาหาโอกาสทลายรังวิเศษแต่ก็ล้มเหลวเสียแล้ว แม้แต่ผู้สูงศักดิ์บางส่วนก็มาเยือนลักลอบแทรกซึมเข้ามาเฝ้าสังเกตการสถานที่ของคุณเผิงอย่างถี่ถ้วน จะทำอย่างไรในเมื่อพวกเขาก็อับจนหนทาง หนึ่งในนั้นกลับยิ่งหน้าม้อยคอตก ขั้นบำเพ็ญถูกระงับ แทบจะถูกโจมตีสังหารที่นี่ เมื่อหญิงสาวจากไปก็ไม่ปรากฏกายอีกเลย แต่ตำนานของสองโจรกลับไม่เคยมอดดับ มีคนเอ่ยถึงอยู่บ่อยครั้ง เพราะเรื่องที่พวกเขารีดไถเจียวผู้สูงศักดิ์เปิดเผย มีคนเคยเห็นประจักษ์แก่ตาตนเอง หลังจากเรื่องนี้รั่วไหลออกไปทำให้เหล่าวีรชนตะลึงงัน จากนั้นก็ส่งเสียงดังเกรียวกราว รู้สึกกลืนไม่เข้าคายไม่ออก นี่ต้องเป็นคู่หูที่อำมหิตปานใดกัน อาจหาญลงมือกับผู้สูงศักดิ์เช่นนี้ ในความเป็นจริงแล้วผู้คนเห็นใจเจียวผู้สูงศักดิ์เป็นอย่างมาก เพราะเมื่อเรื่องนี้ผ่านไปเขาก็หมดอาลัยตายอยากหมดซึ่งศักดิ์ศรี สิ่งมีชีวิตที่ยิ่งใหญ่ปานนั้นกลับถูกผู้น้อยสองคนกระหน่ำตี ทั้งยังรีดไถไปคราทำให้ผู้คนหมดคำพูดอย่างแท้จริง เรื่องนี้เป็นเหตุให้สัตว์ประเภทเจียวในท้องทะเลนี้เพิ่มขึ้นอย่างทับทวี ได้ยินว่าเป็นเจียวผู้สูงศักดิ์ส่งตัวมา เขาโมโหเดือดดาลส่งตัวลูกหลานหมายค้นหาตัวมหาโจรนั่นให้พบ เขาเย้ยหยันทะเลเหนืออยู่เหนือเหล่าวีรชนยากจะพบเจอคู่ต่อสู้ ผู้สูงศักดิ์เช่นนี้กลับถูกเจ้าเด็กเวรและเด็กหญิงน่าชังคนนั้นรังแกอย่างโหดร้ายปานนั้น จะยินยอมได้อย่างไร มันกล้ำกลืนฝืนทนไม่ได้อย่างแท้จริง นี่กลายเป็นเรื่องน่าขันไปเสียแล้ว เมื่อผู้คนพบเห็นเจียวปรากฏตัว ก็จะมองหน้ากันหัวเราะในใจรู้สึกพลังเปี่ยมล้นเป็นอย่างมาก และบุคคลผู้อาวุโสบางส่วนหากขั้นบำเพ็ญถูกยับยั้งและประสบความวิบัติที่นี่ จะระลึกถึงเจียวผู้สูงศักดิ์อย่างฉับไว ใช้มันมาสั่งสอนตนเอง เนื่องจากแม้แต่เจียวผู้สูงศักดิ์ก็เคยถูกคนทุบตี พวกเขาจะปล่อยวางไม่ได้เชียวหรือ เพียงไม่นานเจียวผู้สูงศักดิ์กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งโศกนาฏกรรม ด้วยเหตุนี้เมื่อเวลาผ่านไปเนิ่นนานสองมหาโจรก็ยังเป็นที่จดจำกลายเป็นเรื่องขำขัน แต่ว่าเวลาสงบของพวกเขามีไม่นานมากแล้ว ปีศาจสาวผู้นั้นไร้ร่องรอยเป็นเวลาสองปีเต็มๆ และเจ้าเด็กเวรคนนั้นจะโผล่หัวมาหลายเดือนหนึ่งครั้ง ทุกครั้งล้วนทำตัวลับๆล่อๆลื่นไหลเหลือเกิน สองปีผ่านไปสือห้าวอายุสิบสามปีกว่าแล้วบอกลายุคอ่อนเยาว์แล้ว และสำหรับดินแดนนรกร้างนั้นวัยนี้สามารถแต่งงานมีลูกได้แล้วอย่างสมบูรณ์ แต่นิสัยของเด็กเหลือขอยากจะเปลี่ยนแปลงยังคงเป็นเช่นที่ผ่านมามีความอำมหิตเล็กน้อยดังเดิม มักก่อเรื่องชั่วช้าบางอย่างเป็นเหตุให้ฝูงชนโกรธเกรี้ยว เช่นเรื่องที่เจียวผู้สูงศักดิ์ถูกรีดไถก็มากพอแล้ว สิ่งที่ผู้คนไม่รู้คือเด็กเหลือขอรู้ว่าเจียวในท้องทะเลผืนนี้เพิ่มขึ้น เมื่อคิดจัดการเขาจึงเคยเคลื่อนไหวอย่างลับลับทุบตีหลานแท้ๆสิบแปดตัวของเจียวผู้สูงศักดิ์ตีจนร้องโหยหวนอย่างจนตรอกของดีในร่างกายถูกรีดไถจนสะอาดหมดจด แต่ว่าเขากลับไม่สังหารปล่อยให้หลานเจียวสิบแปดตัวกลับไปส่งข่าว บอกกล่าวให้เจียวผู้สูงศักดิ์ระวังตัว การข่มขู่ผู้สูงศักดิ์เช่นนี้ตักเตือนอย่างเปิดเผย มีเพียงคนที่อำมหิตเยี่ยงเขาเท่านั้นที่ทำได้ เผ่าเจียวทั้งบนล่างต่างเงียบงัน ชิงชังจนคันฟัน สองปีมานี้ผู้กล้าบางส่วนที่ตั้งตนเป็นศัตรูเคยถูกเขาลอบทุบตี ใช้หินตีเทพเจ้ากระแทกกันทั่วหน้า เป็นเหตุให้เมื่อเอ่ยถึงเด็กเหลือขอผู้คนต่างหน้าถอดสี ทั้งที่ไม่สามารถเปิดเผยเรื่องราวอนาถของตนเอง ทำได้เพียงกล้ำกลืนฝืนทน เด็กเหลือขอสูงขึ้นไม่น้อย ผมดำปล่อยสยายรูปโฉมงดงามและหล่อเหลามากขึ้น ตอนนี้เขานั่งสมาธิใต้ทะเลกายอยู่ในถ้ำไฟฟ้าขั้วบวกกำลังใช้เพลิงฝึกกายฝึกจิต แต่ว่าเขากลับสงบนิ่งเป็นอย่างมาก นิ่งไม่ไหวติง แววตานิ่งเฉยจิตใจไร้ความกระวนกระวาย ไม่รู้ว่าผ่านไปนานเท่าใดหนังกำพร้าดำเกรียมหลุดลอกออกจากเนื้อหนังของเขาหนึ่งชั้น เผยกายแวววับดั่งหินหยกยิ่งใหญ่ยิ่งขึ้น หากมีคนอยู่ที่นี่คงจะตกตะลึงเป็นอย่างมาก นี่เป็นการฝึกตนเช่นใดกัน ใช้เพลิงหลอมกายแทบจะเผาจนไหม้เกรียมแล้วสุดท้ายก็แปรสภาพ นี้ย่อมเป็นการลงทัณฑ์ที่โหดร้ายอย่างหนึ่ง โดยสิ้นเชิง การขัดเกลาที่ไม่อาจทนรับได้ เด็กเหลือขอเดินมาถึงขั้นนี้ยิ่งใหญ่ปานนี้ไม่ใช่ไม่มีเหตุผล เขามีความเด็ดเดี่ยวอย่างใหญ่หลวง เผชิญหน้ากับความเจ็บปวดเช่นนี้ยังคงแน่นิ่งดุจขุนเขาเช่นเดิม แท้จริงแล้วหนังกำพร้าหลุดลอกจากกายเนื้อ เกิดหนังชั้นใหม่หา ใช่เป้าหมายการบำเพ็ญตนของสือห้าว เพราะกายของเขากลายเป็นจิตบรรลุขั้นสูงสุดของขั้นบำเพ็ญนี้แล้ว สามารถทำกายให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปด้วยตนเอง ไม่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงใดๆเลย ที่เขาเป็นเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อกายเนื้อแต่เป็นการหล่อหลอมจิต สร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง ขั้นแปลงจิตแบ่งออกเป็นสามระยะ ระยะที่หนึ่งคือกายกลายเป็นจิต ระยะที่สองคือสร้างตัวตนที่แท้จริงในจิต ระยะที่สามคือถ้ำสวรรค์หล่อเลี้ยงจิต สำหรับพรสวรรค์ของเด็กเหลือขอนั้น สองปีผ่านไปขั้นบำเพ็ญจะหยุดยั้งได้อย่างไร บนเส้นทางของการบำเพ็ญเขามีพรสวรรค์อันไม่อาจทัดเทียมได้ แข็งแกร่งตลอดมา สองปีมานี้ผลลัพธ์ที่เขาได้รับก็เพียงพอจะทำให้ผู้คนตกใจแล้ว ก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ตั้งแต่ระยะแรกของขั้นบำเพ็ญนี้ พุ่งทะยานมาจนถึงจุดสูงสุด ยิ่งเส้นทางการบำเพ็ญมาถึงปลายทางมากเท่าใด ก็ลำบากยากเข็ญมากเท่านั้น จนกระทั่งยากจะก้าวเดินตลอดกาล เห็นได้ชัดว่าขั้นแปลงจิตนี้ยากเย็นยิ่งนักถือเป็นระยะของการปีนไต่เนินเขา มาถึงขั้นแปลงจิตถือเป็นมือหนึ่งแล้ว ในแต่ละประเทศเก่าแก่ ผู้อาวุโสของแต่ตระกูลใหญ่เหล่านั้นล้วนอยู่ในระยะสุดท้ายของขั้นแปลงจิตเท่านั้น เด็กเหลือขอเยาว์วัยปานนี้ แต่สามารถบรรลุถึงขั้นนี้ หากแพร่งพรายออกไปต้องทำให้ผู้คนตกตะลึงอย่างยิ่งเป็นแน่ ชายหนุ่มอายุ สิบสาม ปีคนหนึ่ง แต่บรรลุถึงจุดสูงสุดของขั้นแปลงจิต สะเทือนขวัญผู้คน แม้แต่สิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์แห่งเขาเทพเจ้า บรรพกาลก็ต้องตะลึงงัน แข็งแกร่งเยี่ยงชิงยวนผู้มีเก้าถ้ำสวรรค์ เขามีอายุ สิบสี่สิบห้า ปีแล้ว แต่ยังเพียงอยู่ในระยะกลางของขั้นแปลงจิตเท่านั้น ยิ่งไปกว่านั้นเส้นทางของเด็กเหลือขอแตกต่างจากผู้อื่น เขามีสิบถ้ำสวรรค์ทั้งยังบรรลุขั้นสุดยอดของแต่ละขั้นบำเพ็ญ ใช้พลังปราณและเวลายาวนานยิ่งกว่า แต่กระนั้นเขาก็ยังบรรลุจุดสูงสุดก่อน ผลลัพธ์เช่นนี้พรสวรรค์แบบนี้จะไม่ให้ผู้คนอุทานด้วยความตกใจได้เยี่ยงไร หากโลกภายนอกรับรู้ดินแดนนรกร้างจะเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ สองปีมานี้เขาจัดการอย่างเงียบเชียบกำลังสร้างขั้นบำเพ็ญของตนให้มั่นคงกายกลายเป็นจิตสือห้าวทำสำเร็จแล้วนี่เป็นขั้นบำเพ็ญในตำนานถูกเขาทลายได้แล้ว สร้างตัวตนที่แท้จริงในจิตและสิบถ้ำสวรรค์เลี้ยงจิต แม้เขาจะสามารถย่างกรายเข้าไปได้ทั้งยังบรรลุถึงจุดสูงสุดแต่ยังไม่ทลายขีดจำกัดเขาพุ่งเข้ามาในสองระยะนี้แล้วแต่ล้วนอยู่ในขั้นตอนยกระดับณตอนนี้สือห้าวไม่เกรงกลัวผู้ใดในขั้นแปลงจิตแล้ว สามารถต่อสู้กับผู้กล้าทั้งหลายในทะเลสีครามแห่งนี้ ไม่จำเป็นต้องหลบหลีกศัตรูตัวฉกาจบางส่วนเฉกเมื่อสองปีก่อนแล้ว แต่ว่าเขายังไม่พึงพอใจไม่ยอมออกจากการบำเพ็ญเขาต้องการทลายขีดจำกัด เด็กเหลือขอเข้มงวดกับตนเองเป็นอย่างมากหมายอยากแข็งแกร่งที่สุดและการบำเพ็ญตนในถ้ำไฟฟ้าขั้วบวกขัดเกลากายและจิตเพื่อต้องการทลายขั้นบำเพ็ญในตำนานแห่งประวัติศาสตร์เขากำลังสร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้งการสร้างตัวตนในจิตย่อมน่ากลัวอย่างไม่ต้องสงสัยหากไม่ระวังอาจเป็นอันตรายกับวิญญาณ อันตรายแล้วอันตรายอีกไม่มีผู้ใดเปลี่ยนแปลงอะไรได้อย่างง่ายดายคนส่วนใหญ่เลือกฝึกฝนสักหน่อยก็ถือว่าผ่านด่านแล้วเข้าสู่ขั้นบำเพ็ญถัดไป แต่เด็กเหลือขอกลับเอาจริงเอาจังเป็นอย่างมากเทียบจากตำราโบราณเพื่อความถูกต้องอาศัยมันมาสร้างเงื่อนไขให้ตนเขาใช้เพลิงในถ้ำไฟฟ้าขั้วบวกขัดเกลาจิตทำการหลอมวิญญาณสร้างตัวตนที่แท้จริงใหม่อีกครั้งหมายแข็งแกร่งที่สุด เขานั่งขัดสมาธิอยู่ที่นี่รับการย่างแผ่เผาจากเพลิงในถ้ำกายเนื้อไหม้เกรียมและหลุดลอกเป็นเพียงขั้นตอนการขัดเกลาจิตและส่วนประกอบเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งจำเป็นความหมายที่แท้จริงของมันคือทำให้สติสัมปชัญญะนิพพาน ดวงจิตยิ่งใหญ่จิตวิญญาณแข็งแกร่งยิ่งขึ้น หลายครั้งหลายคราผ่านไปกายเนื้อของเขาแวววาวมากขึ้นหนังหลุดลอกหลายหน นี่เป็นผลพลอยได้จากการฝึกจิตของเขา สุดท้ายครั้งนี้ก็เกิดพัฒนาครั้งใหม่อีกคราในศีรษะของเขามีกลุ่มแสงกำลังลุกโชนราวกับหลุดพ้นออกมาปล่อยแสงแห่งจิตวิญญาณอันเป็นอมตะ ถ้ำไฟฟ้าขั้วบวกหาใช่สถานที่ทั่วไปเปลวไฟที่กำเนิด แม้แต่คุณเผิงยังยกย่องสรรเสริญถือได้ว่าใกล้เคียงกับสภาพแวดล้อมการฝึกตนเมื่อวัยหนุ่มของมัน จะธรรมดาได้อย่างไรเพลิงที่กำเนิดในถ้ำไฟฟ้าขั้วบวกหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณอันเป็นอมตะ ด้วยเหตุนี้จึงไม่เพียงสามารถขัดเกลากายเนื้อยังหล่อหลอมจิตทำให้มันยิ่งใหญ่จนกระทั่งนิพพาน สือห้าวบำเพ็ญตนที่นี่เป็นเวลาสองปีแล้วเดินมาถึงจุดนี้ในที่สุด จิตดั่งกำลังลุกไหม้ประหนึ่งจะกลายเป็นเถ้าธุลี แต่จิตที่แท้จริงไม่มอดดับถูกห่อหุ้มอยู่ภายในผ่านการขัดเกลาฝึกฝนสร้างใหม่อีกครั้ง นั่นเป็นต้นกำเนิดแห่งจิตของเขาผ่านการแผ่เผาจากเพลิงในถ้ำไฟฟ้าขั้วบวก ขัดเกลาอย่างต่อเนื่องแข็งแกร่งยิ่งขึ้นยิ่งใหญ่อย่างรวดเร็ว เปรี้ย กลุ่มแสงภายในศีรษะเขาลุกไหม้จนถึงขีดสุดจุดไฟในจิตของเขา เช่นนี้ประดุจจะเดินไปสู่การทำลายอันตรายอย่างยิ่งยวด ต้นกำเนิดจิตของเขาเสมือนถูกเผาจนไม่เกรียมเช่นเดียวกับกายของเขามืดสลัวไปทั่วบริเวณ มองไม่เห็นพลังชีวิต มาถึงจุดสุดท้ายในที่สุดเสียงดังขึ้นแผ่วเบาเปลวไฟสลัวนั่นปะทุขึ้นทันใด ได้รับพลังชีวิตใหม่ในชั่วพริบตาราวกับจิตลอกชั้นหนังกำพร้ายิ่งใหญ่มากขึ้นไฟแห่งจิตนิพพานอีกครั้งสือห้าวพึมพำเขาพอใจกับการก้าวหน้าณตอนนี้ยิ่งนักอีกไม่กี่คราคงสามารถทลายขั้นในตำนานได้ ปรับจังหวะการหายใจครั้งหนึ่งค่อยๆฝึกฝนก็เป็นเวลาหลายวันผ่านไป ควรกลับไปหลุมน้ำแข็งแล้วสือห้าวลุกขึ้นในวันนี้รูปร่างสูงขึ้นไม่น้อยรูปโฉมไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก เขาพุ่งออกจากถ้ำไฟอย่างฉับไวมาถึงอีกบริเวณหนึ่ง เขาเจาะทะเลน้ำแข็งเข้าสู่หลุมลึกบริเวณหนึ่ง ที่นี่น่ากลัวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้อุณหภูมิต่ำจนไม่อาจทนไหว ผู้กล้ามากมายมายังที่นี่ถูกแช่แข็งจนแตกออกเป็นเสี่ยงไม่อาจขยับเขยื้อนได้แม้แต่นิด ไม่สามารถพุ่งลงไปถึงจุดลึกสุดเยี่ยงเขาได้แต่อย่างใด สือห้าวถูกแช่แข็งจนเนื้อตัวขาวโพลนแทบจะแห้งขอดและไฟแห่งจิตของเขาแทบจะกลายเป็นน้ำแข็ง ส่องสะท้อนออกมาจากหน้าผากอย่างยากลำบาก นี่เป็นการฝึกฝนอีกอย่างหนึ่งหลุมน้ำแข็งนอกจากจะหนาวเย็นแล้ว ยังหล่อเลี้ยงพลังแห่งจิตอันคงกระพันสามารถขัดเกลากายและจิตได้เช่นกัน หนึ่งปีก่อนเมื่อครั้งที่เขาบำเพ็ญตนที่นี่เนื้อหนังถูกแช่จนปริแตกแทบจะสิ้นใจ สุดท้ายก็แปรสภาพยิ่งใหญ่ขึ้นมาอีกครั้งความรู้สึกทุ่มสุดชีวิตเช่นนั้นทรมานเป็นอย่างมากแต่ก็อิ่มเอมยิ่งนักมีความปิติยินดีจากการได้รับอย่างหนึ่ง มาที่นี่ระยะยาวกายถูกแช่แข็งจนปริแตกอยู่บ่อยครั้ง จากนั้นก็กำเนิดใหม่เขาค่อยๆปรับตัวได้ แน่นอนว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต้นกำเนิดแห่งจิตถูกพลังจิตเย็นเยือกหล่อเลี้ยง อาจพูดได้ว่าเป็นการขัดเกลาแปรสภาพอย่างต่อเนื่อง เช่นตอนนี้ เปลวไฟแห่งจิตถูกพลังจิตสีขาวยับยั้งจนถึงขีดสุดแทบจะมอดดับก่อตัวเป็นวัตถุแช่แข็งไปเสียแล้ว แต่สือห้าวยังคงยืนหยัดไม่ยอมถดถอยต่อต้านสุดกำลังดวงจิตแข็งแกร่งยิ่งขึ้น คลื่น สุดท้ายวัตถุแช่แข็งปริแตกต้นกำเนิดแห่งจิตราวกับระเบิด แต่สุดท้ายมันกลับเกิดพลังชีวิตขึ้นใหม่ ไฟแห่งจิตลุกไหม้อีกครั้งโชติช่วงยิ่งขึ้น เช่นนี้เองเขาไปไปมามาระหว่างถ้ำไฟฟ้าขั้วบวกกับหลุมน้ำแข็ง อยู่หลายวันก็จะเปลี่ยนสถานที่ครั้งหนึ่ง พุ่งชนขั้นบำเพ็ญในตำนานอย่างต่อเนื่อง จิตวิญญาณยิ่งใหญ่สร้างใหม่ไม่หยุดขจัดมลทินออกไปบางส่วนฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าจึงแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น สร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้งก็เป็นเช่นนี้ เป็นขั้นตอบที่เชื่องช้าไปจนกระทั่งจิตใกล้ชิดกับธรรมชาติ อย่างรู้สัจธรรมเดินไปถึงจุดสูงสุด สร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้งเมื่อเดินมาถึงจุดของสื่อห้าวถือเป็นขั้นตอนที่เหนือธรรมชาติ เพราะนี่เป็นการเปลี่ยนแปลงศักยภาพแห่งการบำเพ็ญ เส้นทางการบำเพ็ญเส้นนี้จะลำบากมากขึ้นเมื่อมาถึงระยะหลัง และเขาแปรสภาพเช่นนี้ขัดเกลาจิตอย่างต่อเนื่อง ทำการเปลี่ยนแปลงคล้ายคลึงการนิพพาน เท่ากับกำลังขยายเส้นทางเส้นนี้ มันฟังดูง่ายดาย แต่เมื่อลงมือทำนั้นยากมีเพียงบรรลุขั้นบำเพ็ญในตำนาน จึงจะมีการเปลี่ยนแปลง อยากถามสักหน่อยว่าจะมีกี่คนที่ทำได้ ตอนนี้สิ่งที่สื่อห้าวสร้างไม่ใช่เพียงศักยภาพจิตเท่านั้น ยังมีเส้นทางในอนาคตเส้นนั้น นี่เกี่ยวข้องอย่างใหญ่หลวง ด้วยเหตุนี้จึงเรียกได้ว่าเป็นการสร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง บรรพชนแสวงหาทุกวิถีทางผ่านหายนะ และความเป็นความตายนานับปะ การจึงจะสร้างหนทางเส้นแล้วเส้นเล่าได้ การสร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง บรรลุผลแห่งการทลายและนิพพานด้วยตนเองครั้งหนึ่ง ทำให้เส้นทางการบำเพ็ญที่แสนเข็ญแปรเปลี่ยนเป็นกว้างขวางขึ้นมาบ้าง วันหน้าจะเดินได้อย่างมั่นคงมากขึ้น แน่นอนว่าไม่ว่าจะเป็นกายกลายเป็นจิต หรือสร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้ง ล้วนเป็นขั้นบำเพ็ญในตำนาน จะมีสักกี่คนที่สามารถบรรลุได้ แม้จะใช้พวกมันตั้งชื่อสองระยะแห่งขั้นแปลง จิต แต่ก็ทำได้เพียงเข้าใกล้อย่างไร้ขอบเขตเท่านั้น สำเร็จแล้วข้าบรรลุขั้นบำเพ็ญในตำนานแล้ว สือห้าวลืมตาขึ้นการสร้างตัวตนที่แท้จริงอีกครั้งเสร็จสมบูรณ์แล้ว ขณะเดียวกันหนึ่งคุณเผิงปรากฏข้างกายเขาหนึ่งส่วนหนีคำรามลอยวนเวียนรอบกายเขา ประหนึ่งมีจิตวิญญาณ ตอบสนองเขาพร้อมกับ